และนักกีฬาทุกท่าน ที่ให้โอกาสแก่เมืองพัทยา ขอต้อนรับนักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่เข้าร่วมการแข่งขัน
รายการ ดับเบิลยู จี พี วัน เจ็ตสกีเวิลด์ คัพ ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท เอเชียนมัลติสปอร์ต จำกัด การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดโอไมครอนสุ และหวังว่าผลลัพธ์ในการสร้างประโยชน์ต่อประเทศไทย
ในพระอุปถัมภ์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ท่านรองนายก ในการชิงชัยห้าประเภทเรือแข่ง ระดับโปร จะเป็นเกมการแข่งขันของ นักกีฬาระดับที่ดีที่สุดในโลก ในด้านซอฟต์พาวเวอร์ ตามดำริ ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้ให้ความสำคัญในด้านนี้ และผม ภูมิใจอย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอบคุณครับ
ท่านรองศาสตราจารย์ดรวันชลีโนริยาครับและท่านรองศาสตราจารย์ดร ไพบูลย์ศรีชัยสวัสดิ์ครับได้ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ครับในการจัดหนึ่งของโลกครับในชั่วโมงนี้ครับที่บ้านเราครับร่วมกันกับ ท่านผู้มีเกียรติที่ยืนอยู่บนเวทีณขณะนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญครับตัวแทนจากไทยแลนด์มาร์คครับ เอาละครับและหลังจากนี้นะครับ
ขอบคุณคุณน็อตธินภัทรวัสวัฒน์นะครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน
Let go the Pro-Am Runabout Stock category.
รุ่นนี้ครับท่านผู้ชมโทรี่ชไนเดอร์ครับทีมชาติจากสหรัฐอเมริกาต้องมาเจอกับนักแข่งจาก สี่ ประเทศเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเอสโตเนีย เยอรมนี รัสเซีย และประเทศไทยครับ
On. All right, here we go. Into the holeshot once again for the Pro-Am Runabout Stock. All right, it's looking pretty good. Let's see if, uh, if it's good enough for the judges. two forty-four right there on the screen. That is Nandakon Bupaki from Thailand.
และเป็นธงแดงครับ red flag ครับ
Oh, no, another red flag.
red flag ครับ โอ้เป็นณัฐกรภูภักดีจากประเทศไทยแหละครับที่ขึ้นมานำครับ ตามมาด้วย หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วครับ
Another red.
จากประเทศไทยมาในอันดับที่สองแหละครับลำนี้ ห้าศูนย์หนึ่ง คือคุณทรงพลใหญ่คงครับ
ที่สตาร์ทออกไป สองถึงสาม ลำครับ ต่างคนต่างมุ่งมั่นครับ ที่จะคว้าแชมป์กลับประเทศของตนเองให้ได้ครับ ในรุ่น
All right, we're gonna reset once again for the Pro-Am Runabout Stock.
อเมริกาครับยังมีเยอรมันครับมีรัสเซียครับมีเอสโตเนียครับแล้วก็นักแข่งจากฟิลิปปินส์ครับ หลังจากที่ปรึกษากับทีมงาน Race Director แล้วจะมีการปรับโทษใดๆหรือไม่ครับ ก่อนจะปล่อยตัวออกสตาร์ทครั้งที่สอง ขอให้นักกีฬาครับได้รักษาลายการออกสตาร์ทนะครับ ให้ขับตรงไปยัง holeshot นะครับ ห้ามโอ้โหเอาละครับ สัญญาณนกหวีดมาแล้ว
Here we go, uh, folks, for the Pro-Am Runabout Stock. Still motor number one.
ห้าหกเจ็ดด้วยครับ
ก็ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับสำหรับกติกาในเรื่องของการ jump start นะครับ
You could get disqualified.
ประกาศอีกครั้งนะครับที่ต้องชูขึ้นเหนือหมวกกันน็อกคือกุญแจไม่ใช่มือนะครับถ้าหากว่าต้องสงสัย disqualify นะครับต้องสงสัยทำให้ชัดเจนชิงจังหวะ disqualify นะครับ
Oh yeah, here we go. Into the whole shot once again for the motor number one. Hopefully this is a good takeoff. Somebody fell in the water up there on top.
โอเคครับธงเขียวแล้วครับ
Oh, we got a green flag.
เป็นณัฐกรภูภักดีแหละครับ สองสี่สี่ ขึ้นมานำในอันดับที่หนึ่งจากประเทศไทยนะครับ ตามมาด้วยเรือแข่งหมายเลข
We have a crash in the water.
นักกีฬาตกน้ำหนึ่งลำนะครับ ตอนนี้กำลังพยายามเรือกลับขึ้นมาในเรือแข่งครับ ณัฐกรภูภักดี สองสี่สี่ ยังคงนำ
On the inside line of the Pro-Am Runabout Stock, motor number one.
เป็นสอง สี่สี่ครับณัฐกร
Seems I see
ภักดีขึ้นนำครับโอ้โหอาจารย์นัทครับครูนัทมาแรงครับเนี่ยแหละครับในจอภาพขณะนี้ครับณัฐกร ภูภักดี
There's your leader once again, two forty-four. Natthakon Phuphakdi from Thailand. Seven, eight, nine. Purple Thirapat moves up into second. As number ninety-five drops to third. Natawat Pimcharoen.
เจ็ดแปดเก้าครับเพิ่มพลธีรพานิชครับแรงขึ้นมาตามมาเป็นที่สองครับแซงแซงทางด้านณัฐวัฒน์พิมพ์เจริญขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับเป็นการ battle กันระหว่างขุนพลนักแข่งไทยสองลำครับณัฐกร ภูภักดีครับนักแข่งจอมเก๋าสุดเก๋าเลยครับกับเพิ่มพลธีรพานิชครับนักแข่งสุดแกร่ง
one ninety-five, T ninety-five. Oh, here comes.
ที่หนึ่งมาก่อนครับตามมาด้วย
เจ็ดแปดเก้าเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชครับ
เจ็ดแปดเก้าเพิ่มพลธีรพานิชครับเอาแล้วครับ
และ
โอ้โหต้องถือว่าเอาแล้วครับทำผลงานตูนหกสิบคะแนนเต็มไว้ในกระเป๋าไปเรียบร้อยครับณัฐกร ภูภักดีครับตามมาด้วยตัวเต็งแชมป์อีกหนึ่งคนครับเพิ่มพลธีรพานิชครับมุ่งมั่นมากเลยครับที่จะคว้าแชมป์ World Cup ในรุ่นนี้แหละครับเข้ามาเป็นที่สองครับนี่ครับโฉมหน้าผู้ชนะครับเจ้านัทณัฐกร ภูภักดีครับ
มีการเข้ามาแท็กมือนะครับ เพิ่มพลนั้นเข้ามาแท็กมือแสดงความยินดีกับณัฐกรด้วยนะครับ
That is Purple Thirapat also from Thailand. And there's one one zero, that is Tori Snyder from the United States, riding for Snyder, Schneider Build. All right, hopefully he's able to fix his game later on, but the next
ทำให้ตกมาอยู่ในกลุ่มท้ายขบวน ส่งผลทำให้กลุ่มนี้ต้องขึ้นแซงขึ้นไปครับ เก้าครับจาก เจ สี่สิบห้า Maxima Yamaha Team Power ครับ คุณสุพัฒน์รัตนาพิสุทธิกุลครับ Pro Am Women's Ski Stock ครับ การแข่งขันในรูปแบบของเรือยืนนักกีฬาประเภทหญิงล้วนครับ
อ่า เรือยืนประเภทหญิงล้วน เอาละครับเดี๋ยว เจ ยี่สิบเจ็ด แล้วครับมามิคาเนโกะครับจากญี่ปุ่นครับที่สิบสี่ลาลาโดไทยครับ
วันที่คนไทยต้องส่ง